สวัสดีครับผมชื่อภูการเคลื่อนไหวและเสียงของผมถูกสร้างจากปัญญาประดิษฐ์วันนี้ภูจะพาท่านมาลงทะเบียนกับ YouTube ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนเริ่มสร้างรายได้จากนั้นเราเพียงติดตามยอดชมจำนวนชั่วโมงและยอดผู้ติดตาม หากเกินเกณฑ์ขั้นต่ำเราก็สามารถสร้างรายได้จาก YouTube ได้มาชมกันเลยครับ เปิดช่อง YouTube จากนั้นคลิกที่บัญชีของฉัน คลิกที่ดูช่องของฉัน คลิกที่จัดการวิดีโอ YouTube แจ้งเตือนว่าบัญชีของท่านอาจไม่ปลอดภัย และบังคับให้เรายืนยันตัวตนครั้งที่สอง คลิกที่เริ่มต้นใช้งาน ให้เรากรอกรหัสผ่านจากนั้นกดที่ปุ่ม Next เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้บัญชีของเรานอกเหนือจากอีเมล YouTube ให้ยืนยันตัวตนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เป็นมาตราการรักษาความปลอดภัยขั้นที่สองกดที่ปุ่มเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ คลิกที่ปุ่มลูกศรเพื่อเลือกประเทศ คลิกเลือกประเทศไทย กรอกหมายเลขโทรศัพท์ของเราจากนั้นกดที่ปุ่ม Next Google จะส่งรหัสผ่านไปยังโทรศัพท์ของเรารอสักครู่ กรอกรหัสผ่านที่ได้จากโทรศัพท์ของเราจากนั้นกดที่ปุ่ม Verify คุณจะได้รับข้อความว่าคุณได้รับการปกป้องด้วยระบบความปลอดภัยสองชั้นแล้ว จากนั้นกดที่ปุ่ม Done Google ได้ส่งอีเมลเข้าไปที่บัญชีอีเมลของเราให้เราเปิดดูข้อความ Google แจ้งว่าระบบตรวจสอบสองชั้นของเราอยู่ในสถานะเปิด กลับมาที่ช่องของเราให้คลิกที่การตั้งค่า คลิกที่สกุลเงิน คลิกเลือกเงินบาท สกุลเงินที่ YouTube จะจ่ายให้เราจะอยู่ในรูปเงินบาทจากนั้นคลิกที่การตั้งค่า ช่อง คลิกเลือกประเทศที่พำนัก คลิกเลือกประเทศไทย จากนั้นคลิกที่การตั้งค่าขั้นสูง เลือกปุ่มฉันต้องการตรวจสอบว่าวิดีโอนี้ไม่เป็นวิดีโอสำหรับเด็กทุกรายการจากนั้นคลิกที่การมีสิทธิ์ใช้ฟีเจอร์ คลิกเพื่อเปิดใช้สิทธิ์ฟีเจอร์ขั้นสูง ขณะนี้เรายังไม่มีสิทธิ์ใช้ฟีเจอร์จนกว่ายอดผู้ติดตาม และจำนวนชั่วโมงถึงเป้าของ YouTube จากนั้นคลิกที่ค่าเริ่มต้นสำหรับการอัปโหลด เลือกแถบการตั้งค่าขั้นสูง ตั้งค่าต่างๆ ตามต้องการจากนั้นคลิกเลือกแถบ สิทธิ์ แสดงว่าคุณมีสิทธิ์เป็นเจ้าของวิดีโอที่อยู่ในช่องนี้จากนั้นคลิกเลือกแถบ ชุมชน ยังไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรในหน้านี้คลิกที่ค่าเริ่มต้น คลิกที่เปิดให้แสดงความคิดเห็นในช่องของคุณจากนั้นคลิกเลือกแถบข้อตกลง สุดท้ายคลิกที่ปุ่ม บันทึก กลับมาที่ช่อง YouTube ของเราคลิกที่แถบสร้างรายได้เพื่อดูเงื่อนไขในการสร้างรายได้ของเรา คลิกที่เครื่องหมายกากบาทเพื่อออกจากข้อความโฆษณาของ YouTube เป็นข่าวดี YouTube ได้ลดเงื่อนไขจำนวนผู้ติดตามจาก หนึ่งพัน คนเหลือ ห้าร้อย คน YouTube ได้ลดเงื่อนไขจำนวนชั่วโมงในการชมจาก สี่พัน ชั่วโมงเหลือ สามพัน ชั่วโมง YouTube ได้ลดเงื่อนไขจำนวนครั้งในการชมคลิปสั้นจาก สิบ ล้านครั้งเหลือ สาม ล้านครั้งไม่ต้องกังวลเงื่อนไขนี้ถ้าเราไม่ได้ทำคลิปสั้น กลับมาที่ช่องของภูมาดูว่าช่อง YouTube ของภูมียอดติดตาม และจำนวนชั่วโมงเท่าไหร่แล้วคลิกที่จัดการวิดีโอ วันนี้แถบของภูมีผู้ติดตามเยอะแล้วคลิกที่แถบข้อมูลวิเคราะห์ ภูได้ทำช่อง YouTube มา สอง สัปดาห์แล้ว สร้างคลิป และเผยแพร่ หก คลิปจำนวนชั่วโมงในการรับชมยังน้อยอยู่แต่ไม่ใช่สาระสำคัญ เพราะภูต้องการบันทึกความรู้ที่ภูได้ทำการค้นคว้าไว้ใน YouTube ทุกคลิปที่ภูทำเพิ่มจะเสริมยอดผู้ชมคลิปเดิมให้เพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด เป็นกำลังใจให้มือใหม่ ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปของภูยังมีความรู้ที่ภูยังต้องค้นคว้าอีกมาก และจะมานำเสนอในรูปแบบที่เข้าใจง่ายๆติดตามภูนะครับ